คุณผู้ชมครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้นะครับประเทศไทยของเราจะเข้าสู่การเข้าสู่นะครับในพื้นที่ของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนครับซึ่งการเตรียมบุคลากรต่างๆนะครับให้มีความพร้อมกับการเข้าสู่ เอ อี ซี ครั้งนี้เองนะครับเราจะมีวิธีการบริหารจัดการอย่างไรครับซึ่งวันนี้ในช่วงของช็อปธุรกิจของรายการของเรานะครับเราได้รับเกียรติจากท่านบุคลากรครับซึ่งท่านเป็นอาจารย์นะครับจากทางมหาวิทยาลัยบูรพาครับโดยท่านแรกนะครับท่านคือรองศาสตราจารย์ดรวุฒิชาติสุนทรสมัยครับซึ่งท่านเป็นประธานหลักสูตรการจัดการมหาบัณฑิตสาขาวิชาการจัดการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมครับและอีกท่านหนึ่งครับนั่นคือท่านศาสตราจารย์ดรอุทิศสิริวัลครับท่านเป็นที่ปรึกษาหลักสูตรการจัดการมหาบัณฑิตสาขาวิชาการจัดการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมเช่นกันครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม เรียนถามท่านอาจารย์ก่อนเลยนะครับในฐานะที่เป็นประธานของหลักสูตรนี้เองนะครับผมอยากจะทราบครับว่าหลักสูตรนี้นะครับมีการจัดตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรครับ
ครับ ครับขอบคุณครับหลักสูตรการจัดการมหาบัณฑิตสาขาการจัดการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับเริ่มเปิดดำเนินการครั้งแรกในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับถ้าจะพูดถึงการผลิตจำนวนบัณฑิตเนี่ยก็ประมาณ
ครับ
สองร้อย กว่าคนไปแล้ว แล้วก็จำนวนรุ่นก็คือ สิบสอง รุ่น
ครับ
ปัจจุบันนี้กำลังจะเปิดในรุ่นที่ สิบสาม นะครับการเรียนในหลักสูตรนี้เนี่ยง่ายๆเลยก็คือเป็นผู้ประกอบการหรือไม่เป็นก็สามารถเรียนได้นะครับ
อืมครับ ครับ ครับ
โดยที่เราจะมีวิชาที่จะเรียนประกอบด้วยวิชาทางด้านการบริหารจัดการ
ครับ
แล้วก็วิชาที่เน้นทางด้านของ เอส เอ็ม อี โดยเฉพาะ
อืมครับ
วิชาที่เน้นทางด้านบริหารจัดการก็เป็นฟังก์ชันทางธุรกิจทั่วๆไป การเงินการบริหารจัดการ
ครับ
การบริหารมนุษย์
ครับ
ต่างๆนานาพวกนี้ แล้วก็ยังมีวิชาที่เน้นเฉพาะ เอส เอ็ม อี โดยเฉพาะ
ครับ
ในโลกปัจจุบันเนี่ยเราเน้นในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็มีวิชานวัตกรรม
อืม ครับ
นะครับ เรามีเรื่องของการศึกษาวิจัยค้นคว้า ก็มีเรื่องของการวิจัย
ครับ
นะครับ แล้วที่สำคัญก็คือเราต้องมีการวางแผนในอนาคต
อืม
อย่างเช่นในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะเป็นปีของการเปิด เอ อี ซี หรือ
ครับ
ประชาคมเศรษฐกิจการค้าเสรีอาเซียนเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องมีการเตรียมการเรื่องของการทำแผนธุรกิจเพื่อเตรียมความพร้อม
อืม ครับตรงจุดนี้เองนะครับอาจารย์ครับสำหรับนักศึกษานะครับที่จะเข้ามาศึกษาต่อในหลักสูตรนี้ครับจะต้องมีความรู้พื้นฐานมาก่อนหรือเปล่าครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ หลักสูตรของเราเป็นหลักสูตรปริญญาโทนะครับอย่างน้อยคนที่เข้ามาศึกษาเนี่ยก็ต้องจบปริญญาตรี
ครับ ครับ
อย่างไรก็ตามแต่เนี่ยเราเรารับในทุกทุกสาขา
อืม
เพราะถือว่าคนที่เป็นผู้ประกอบการหรือว่าทำธุรกิจเนี่ยหรือสนใจในการประกอบธุรกิจเนี่ยก็ควรจะมาจากหลักๆหลายๆสาขา
ครับ ครับ
ยกตัวอย่างเช่น ทางด้านวิศวะ ทางด้านวิทยาศาสตร์ ทางด้าน ไอ ที หรืออาจจะจบทางด้านบริหารธุรกิจแล้วก็ทางด้านท่องเที่ยวก็สามารถเข้ามาเรียนได้
ครับ คือหมายถึงว่าทุกอย่างเลยที่คุณจะเป็นนักธุรกิจนะครับก็เข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้ได้
ครับ เราเปิดกว้าง
ครับผมความยากง่ายเลยครับในการที่จะถ่ายทอดวิชาความรู้เนี่ยให้เขาไปใช้ได้จริงนะครับ
ครับ ครับ ครับผมก่อนอื่นต้องเรียนกลับเรียนนิดหนึ่งว่าหลักสูตรเนี่ยได้รับการรับรองจากสกอกระทรวงศึกษาธิการนะครับ
ครับ
แล้วก็มีมาตรฐานมีคุณภาพ คุณภาพเราวัดจากอะไรวัดจากคนที่เข้ามานะครับวัดจากกระบวนการเรียนการสอนแล้วก็วัดจากอาจารย์
ครับ ครับ
ที่เข้ามาสอนเพราะฉะนั้นในเรื่องของคุณภาพเหล่านี้เนี่ยเราได้รับการการันตีโดยมหาวิทยาลัยซึ่งเราเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐแห่งแรกในภาคตะวันออกนะครับ
ครับ ก็คือได้รับการรับรอง
รับการรับรองแน่ชัดนะครับทีนี้ในเรื่องของกระบวนการเรียนการสอนเดี๋ยวอาจารย์ศาสตราจารย์ดรอุทิศคงจะพูดได้เต็มที่ว่าเรามีกระบวนการการเรียนการสอนที่เน้นในภาคปฏิบัติและภาคทฤษฎีอย่างต่อเนื่องแล้วก็ไม่ใช่เน้นในเรื่องของการที่เราจะเน้นวิชาการมากเกินไป
ครับ ครับ ครับ
นะฮะเราเน้นในเรื่องของการนำไปใช้ด้วย
การนำไปใช้ได้จริงนะครับอาจารย์ครับตรงจุดนี้สำคัญมากเพราะว่าบางทีเนี่ยศาสตร์ความรู้ต่างๆนะครับเราเรียนเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะท็อปอาจจะเก่งในห้องเรียนแต่ว่าการนำออกไปใช้จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะลำบากหน่อยหนึ่งนะครับในหลักสูตรนี้เองครับเรามีการปรับอย่างไรครับที่จะให้นักศึกษาที่เข้ามาศึกษาวิชาความรู้ในเรื่องของหลักสูตรนี้ครับสามารถนำไปใช้ได้จริงครับ
ครับผม ครับ
คือต้องบอกตรงๆเลยนะครับว่าหลักสูตรนี้จะเป็นหลักสูตรที่เน้นในเรื่องทฤษฎีปฏิบัติประสบการณ์
ครับ
ถ้าพูดง่ายๆว่ายังไม่มีมหาวิทยาลัยใดในประเทศไทยที่สอนโดยยึดในเรื่องของ
ครับ
passive income passive income ก็หมายความว่าส่วนมากมหาลัยต่างๆนะครับจะเน้นให้คนไปเป็นลูกจ้างไปเป็นพนักงานกินเงินเดือนแต่บังเอิญว่าหลักสูตรที่อาจารย์วุฒิชาติท่านเป็นประธาน
ครับ อืม ครับ
และที่มหาวิทยาลัยบูรพาเนี่ยเราจะเน้นคนด้วยคอนเซปต์ที่ว่าสร้างเงินสร้างงาน
ครับ ครับ
สร้างแนวคิดสร้างธุรกิจเป็นของตัวเองด้วย
ครับ
คุณธรรม
ครับผม
ครับนี่นี่คือแล้วสำคัญคือมีเครือข่ายด้วยนะครับของของอาจารย์วุฒิชาติวันนี้เราน่าน่าภูมิใจนะครับว่าอาจารย์ท่านได้สร้างผู้ประกอบการ
ครับ
เอส เอ็ม อี อย่างตอนนี้รับทุนจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับ
ครับ
ความทราบถึงพระเนตรพระกรรณท่านก็จัดทุนให้นักศึกให้พวก เอส เอ็ม อี นะครับจากเขมรประเทศกัมพูชาเนี่ยมาเรียนจบแล้วด้วยนะครับ
ครับ
แล้วกลับไปสร้างเครือข่ายที่กัมพูชาแล้วจะขยายผลแนวคิดนี้ไปสู่ลาวเวียดนามพม่า
ครับ
อีกอีกเก้าประเทศนะครับ
อืมถ้าเกิดว่าได้เข้ามาศึกษาหลักสูตรแล้วเนี่ยไม่ว่าใครที่มีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับ
ครับ
อืม
นำวิชาความรู้ตรงนี้นะครับเข้ามาในการที่จะปรับปรุงแล้วก็ในการที่จะเติมเต็มไปก็ทำให้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี นั้นก้าวผ่านไปได้อย่างดีด้วยนะครับอาจารย์ครับหลักสูตรนี้นานไหมครับในระยะเวลาของการเรียนรู้
ครับ อ๋อครับระยะเวลาสั้นๆครับหนึ่งปีครึ่ง
ครับ หนึ่งปีครึ่ง
นะครับก็จบสำหรับแผนขอนะครับแผนขอก็คือแผนที่ไม่ได้ทำวิทยานิพนธ์
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็คือใช้ประสบการณ์อย่างที่ท่านอาจารย์ดรอุทิศว่าก็คือมีประสบการณ์อยู่แล้วมาเรียนเสริมเพิ่มเติมได้เครือข่ายก็สามารถจบได้ภายในปีครึ่งแต่แผนกก็แล้วแต่ความขยัน
ครับ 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 ครับอาจารย์ครับอยากให้ฝากไว้สักนิดนึงครับกับหลักสูตรนี้ใครสนใจเนี่ยจะสามารถติดต่อได้อย่างไรครับ
ครับ ครับเราสามารถที่จะติดต่อง่ายๆได้ที่คณะการจัดการและการท่องเที่ยวนะครับมหาวิทยาลัยบูรพาเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับ
ครับ
ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม สี่ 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 ห้า ศูนย์ เบอร์ผมเองนะครับ แล้วก็เบอร์ของมหาวิทยาลัยก็คือ ศูนย์ สาม แปด หนึ่งศูนย์
ครับ
สอง สาม เก้า เจ็ด ติดต่อได้ตลอดครับ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านมากเลยนะครับที่มาได้บอกเล่าเรื่องราวของหลักสูตรดีๆแบบนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับคุณผู้ชมครับนอกจากหลักสูตรดีๆแบบนี้แล้วนะครับที่ท่านอาจารย์ทั้งสองนะครับได้มาแนะนำหลักสูตรให้กับเรานะครับเดี๋ยวต่อไปนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปพูดคุยครับกับนักศึกษาตัวจริงเสียงจริงนะครับที่ได้เข้ามาศึกษาหาความรู้ในหลักสูตรนี้กันครับคุณผู้ชมครับเพื่อที่จะให้เห็นภาพแล้วก็เห็นผลนะครับของหลักสูตรการจัดการมหาบัณฑิตสาขาวิชาการจัดการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมครับในช่วงนี้ครับผมอยู่กับนิสิตนะครับปริญญาโทครับนั่นก็คือคุณภัยชิตเจตภัยนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เองนะครับเป็นเจ้าของกิจการสปาและท่องเที่ยวเมืองพัทยาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมพี่ครับพูดถึงเรื่องของการเรียนหลักสูตรนี้นะครับไม่ทราบว่าตอนนั้นเองเนี่ยคิดอย่างไรครับถึงได้ไปสมัครเรียน
ค่ะ ด้วยตัวเราเองก็ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับ เอส เอ็ม อี อยู่นะคะ
ครับ
ที่เป็นธุรกิจขนาดเล็ก
ครับ
แล้วก็ด้วยอยากจะมีพัฒนาความรู้เพิ่มเติม เพื่อที่จะมาเพิ่มศักยภาพของธุรกิจที่เราประกอบอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ ซึ่งพอได้ทราบจากหลักสูตรตรงนี้ก็คือเอ่อทางความรู้ต่างๆที่อาจารย์จะมอบให้เราคิดว่าน่าจะมาเพิ่มของเราได้มากขึ้น
ครับ อืมครับปกตินะครับคนที่ประกอบธุรกิจอยู่แล้วนะครับจะมองว่าเรามีประสบการณ์นะครับอยากจะสอบถามพี่เลยครับในฐานะที่เราเองก็มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจนะครับแต่ว่าการที่เปิดโอกาสให้กับตัวเองในการที่จะศึกษาเพิ่มเติมจากหลักสูตรตัวนี้ครับนำมาประกอบแล้วเนี่ยสามารถเห็นภาพได้อย่างไรครับ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ จากด้วยที่เราทำด้วยประสบการณ์ของเราก็จะใช้แค่ความคิดของเราแค่แคบๆแค่อยู่ในกรอบถูกไหมคะแล้วพอเราได้มาเรียนรู้จากหลักสูตรนี้ทำให้เราเปิดกว้างที่จะรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาพัฒนาของเราเอง
ครับ ครับ อืม ครับ
ได้เพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆค่ะ
ครับ อืมครับคือเหมือนกับว่าเราเองเป็นผู้บริหารเราก็มี vision ที่กว้างไกลขึ้นด้วยนะครับแล้วตอนเข้าไปเรียนนี้ยากไหมครับหลักสูตรนี้
ใช่ค่ะถูกต้อง ก็พอสมควรนะคะเพราะว่าทุกอย่างมันต้องเกิดจากการใช้ความคิด
อืมครับ ครับ
ของเราขึ้นมาไม่ใช่เรียนจากกระดาษอย่างเดียว
ครับ
ค่ะอาจารย์จะสอนในเรื่องของว่าให้นักศึกษาได้มีจินตนาการของตัวเองแล้วคิดของตัวเอง
ครับจบมาแล้วนะครับแล้วก็ทำธุรกิจประสบความสำเร็จแล้วด้วยคิดว่าหลักสูตรนี้เองนะครับจะมีประโยชน์อย่างไรต่อไปกับการที่ในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่กำลังจะเกิด เอ อี ซี นี้ขึ้นนะครับเราจะสามารถนำมาปรับได้อย่างไรครับ
ค่ะ ค่ะก็คงจะได้นำมาปรับในเรื่องของเอ่อความรู้และการศึกษาในการพัฒนาบุคลากร
ครับ อืม
ใช่ไหมคะเพราะว่าพอถึง เอ อี ซี นี่ก็ค่อนข้างน่ากลัวในเรื่องของการแข่งแย่งบุคลากรหรือว่าการพัฒนาฝีมือแรงงาน
ครับ ครับถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะตรง ใช่ค่ะตรงตรงตรงนี้ค่ะก็จะมาช่วยได้เยอะมากพอสมควร
และเห็นว่าเร็วๆนี้จะมีงานด้วยนะครับที่จะเชิญชวนด้วยครับ
ใช่ ค่ะเนื่องจากว่าในส่วนของพัทยาเองจะมีกลุ่มของ เอส เอ็ม อี คือทั้งขนาดเล็กและก็ขนาดกลาง
ครับ
ชื่อโครงการก็คือ พี ที ซี ซี หรือพัทยา Tourism Cluster Center นะคะกลุ่มทั้งหมดจะมี
ครับ
เจ็ด กลุ่มก็คือโรงแรมที่พัก หนึ่ง กลุ่ม กลุ่มร้านอาหารค่ะ กลุ่มธุรกิจนำเที่ยว
ครับ
ค่ะ กลุ่มของของที่ระลึกนะคะ
อืม
กลุ่มของคณะคมขนส่ง
ครับ
ค่ะ แล้วก็แหล่งนำเที่ยว
นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่มากเลยครับที่ได้มาบอกเล่าเรื่องราวนะครับของการนำความรู้จากการเข้าศึกษาต่อในหลักสูตรนี้มาปรับใช้กับการทำธุรกิจได้จริงขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามสาระดีๆกับช่วงช็อปธุรกิจกันต่อครับ